คอนเสิร์ตเบิร์ดธงชัยอีกค่ะ ขบวนประเพณีของพวกเราชาวชุมแสง โด่งดัง ถึง ทั่วโลกเลยนะคะ ขณะนี้ สายตา จดจับกับมังกร พันเสาเพื่อที่จะไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มองก็ไม่เห็น มาแล้วนะคะ ลูกแก้วของเรา เอาแล้ว อ๋อ เอา ปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้แก่คณะมังกรทองสถานฟ้า ลูกเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงของอำเภอชุมแสงของพวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณผู้ควบคุมงานทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณจากคณะกรรมการปี 2566 ด้วยค่ะ อ้าว เอ๊ เอ๊ ตื่นเต้นจัง สวยไหมคะ เอาแล้ว ว้าวเอาแล้ว เราจะมีน้ำมนต์อาญาสิทธิ์ มาแล้วนะคะ น้ำมนต์จากเย็กเซียนฮ่องเต้ ดลบันดาลให้ชาวชุมแสงทุกๆท่าน อยู่เย็นเป็นสุข มั่งมีสีสุข ปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง ปีหน้าปีมังกรทอง ใช่ โอ้ โอ้ย แข็งแรงบึกบึน ต้องขอขอบคุณนะคะ ปีนี้เป็นตัวใหม่สร้างขึ้นปีนี้นะคะ ขอขอบคุณห้างทองทวีกิจของเราที่อุปถัมภ์ตัวใหม่มังกรทองปีนี้ของพวกเราด้วยนะคะ อ้าว สิงโตของเรามาแล้ว เพิ่มพลังด้วยสิงโต ความเฮงความรวยของอำเภอชุมแสงของเรานะคะ เต็มร้อยนะคะ ขบวนประเพณีที่ยิ่งใหญ่ครบทุกขบวนนะคะ